กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายของข่าวฟ้ายามเย็นค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้สื่อข่าวถามว่าปีนี้ท่านจะไปลอยกระทงไปลอยทุกข์ลอยโศกที่ไหนคะนะคะ
ผมไม่มีทุกข์ไม่มีโศกหรอกไม่ลอย
<laughs> ไปฟังเสียงท่านกันเลย <laughs> เชิญค่ะ
ไม่บังคับก็บังคับก็ แจ้งไปอย่างเดียวก็เรื่องการใช้ดอกไม้เพลิงการจุดพลุอะไรต่างๆเหล่านี้นะการลอยโคมขอความร่วมมือด้วยละกันมันทำให้เกิดปัญหาไปทั่วไปหมดแต่ก่อนมันก็ใช้ ในบางพื้นที่วันนี้ก็เป็นที่นิยมใช้ทุกพื้นที่เราก็ไม่อยากห้ามนะแต่ในช่วงเวลาไหนที่มันจะรบกวนการบินเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาอย่างอื่นด้วย เพราะเราเราปล่อยโคมก็สนุกสนานแต่ไอ้เครื่องบินเขาเดินทางอยู่เนี่ยจะทำยังไงมันก็เสียในเรื่องอื่นๆด้วยคนเขาก็ทำธุรกิจอีกอะไรอีกนะ ขอความร่วมมือ
จะถือโอกาสวันลอยกระทงไปลอยทุกข์ลอยโศกที่ไหนหรือเปล่าคะ
ไม่มีไม่ไม่ไม่มีทั้งทุกข์ทั้งโศกนะมีก็มีความสุขพอเพียง อยู่ในใจทุกอย่างก็อยู่ในใจผมอยู่แล้วนะ ก็ผมไม่ได้คาดหวังให้ตัวเองเท่าไหร่หรอกคาดหวังให้คนไทยทั้งประเทศนั่นแหละ แล้วก็ถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระเจ้าพระบรมราชินีนาถแล้วก็ พระราชวงศ์ทั้งหมดนะให้ทรงแข็งแรง
หน้าคนไม่มีทุกข์ไม่มีโศกนี่คิ้วขมวดกันเป็นโบเลยอ่ะ
หน้านิ่งทีเดียวนะครับสุขนิ่งมากเลยฮะ
<laughs> ค่ะนอกจากนั้นค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ขอให้มีการงดปล่อยโคมลอยแล้วก็ขายประทัดยักษ์ในช่วงของวันลอยกระทงเพื่อความปลอดภัยนะคะส่วนทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลปีนี้ก็สั่งเจ้าหน้าที่ให้คุมเข้มดูแลความปลอดภัยอย่างในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะก็จะมีการจัดงานลอยกระทงหนึ่งร้อยสามสิบหกแห่งทั่วกทมก็จะมีหลายที่เลยนะคะมีสวนสันติภาพเอเชียทีคใต้สะพานพระรามแปดก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจตราในพื้นที่ที่อาจจะ มีอุบัติเหตุหรือว่ามีวัยรุ่นมั่วสุมกันได้ค่ะ
เอาละคุณต้นเราไปชลบุรีกันเถอะ
รออยู่
พี่ปูเอาให้จบเลย
มีไอ้หนุ่มคนหนึ่ง
ผม กลัว
ไปเที่ยวในสถานบันเทิงก่อน
ค่ะ
อืม
แล้วก็จะไปเจอแก๊งอีสาว ซึ่งโอ้โห
คงสวยอะ
คงจะสวยอะ
ต้องสวยต้องสวย
แล้วก็เลยโทรตามเพื่อนอีกสองคนมา
ค่ะ
แล้วมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งนอนอยู่ที่ใต้ต้นไทรกลางลานวัดในวันรุ่งขึ้น
เฮ้ย ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
เขาทำอะไรกันเหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
เกิดอะไรขึ้นทำไมไม่รู้ตัวเลย
แล้วยายเมียก็โทรตามทั้งคืนว่าสามีไปไหน
อ๋อ
สามีมีโทรศัพท์สองเครื่องมีเครื่องแพงกับเครื่องถูก
ค่ะ อืม
แม่แก๊งเสือสาวเอาเครื่องแพงไปเรียบร้อยแล้ว
เหลือเครื่องถูกเอาไว้
เหลือเครื่องถูกเมียจึงตามตัวเจอไงเลยมาเจอว่านอนโอ้โหแบบว่าอาเจียนเป็นเลือดสลึมสลือ
อืม
เฮ้ยมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ให้ข้อมูลไม่ประติดประต่อจึงต้องพาตัวส่งโรงพยาบาล
โอ้โหอาการหนัก
ตำรวจบอกว่าตอนแรกเมียเนี่ยน่ารักมากเลยบอกว่าช่วยเหลือทุกอย่างห่วงสามีเอาใจแต่พอไปถึงโรงพยาบาลพออาการดีขึ้นแล้วตำรวจก็มาสอบสวนเพิ่มเติม
ค่ะ ค่ะ
ผู้ชายก็บอกว่าโอ้ยไปเจอผู้หญิงนี่สวยมากรูปร่างดีดี
เดี๋ยวต่อหน้าเมีย
ต่อหน้าเมีย
อ้าวมันต้องสอบกันตรงนั้นไงมันต้องสอบ
เท่านี้เอง เท่านี้เองเมียของขึ้นเลย
จากที่เมียดี
จะกระโดดบีบคอให้ได้ตำรวจต้องกันตัวออกไป
โห
นะแล้วก็สอบสวนต่อ
ซวยไปตำรวจ
ในที่สุดก็ทราบว่าไปเจอยายผู้หญิงแก๊งนี้ก็เลยแหม
เออ
ไปต่อกันอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลยจนมาตื่นอยู่อ้าวต้นไทรวัดอยู่นี่เอง
ค่ะ อ๋อ
นะครับเขาก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นแก๊งมอมยาแล้วก็รูดทรัพย์สินเพราะว่าชายคนนี้โอ้โหมีสร้อยคอทองคำเส้นโตมีพระเลี่ยมทองอีกสามองค์นาฬิกาข้อมือพกเงินไปอีก
เออ อืม
เก้าพัน บาทนะ
โอ้โห
และตามเพื่อนมาให้ช่วยอีกสองคนไง
แล้วเพื่อนโดนด้วยไหม
ช่วยเป็นเหยื่อโดนด้วยกันหมดเลยนอนอยู่ใต้ต้นไทรหมด
อุ้ยตายนะคะ
นะเขาก็สันนิษฐานกันว่าพฤติกรรมแบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นแถวแถวปทุมธานีใช่ไหมแต่อันนั้นน่ะจะเป็นแก๊งเขาเรียกว่าแก๊งอะไรนะ
ค่ะ แก๊งดูดนมสลบ
เออ
ชื่อแก๊งนี่แบบดูดนมสลบ
คือเอายาสลบทาหัวนมไงแล้วก็พอชวนผู้ชายไปต่อแล้วพอถึงขั้นตอนนั้นมันฮุบปลามันฮุบเหยื่อมันก็สลบไปใช่ไหมฮะแล้วก็ฟื้นขึ้นมาอืม
กล้องจะตัดมาหน้าผมทำไม
นี่ นี่
<laughs> อันนั้นคือเหยื่อครับ
นี่แล้วบอกไว้เลยนะว่าสาวๆแก๊งนี้เนี่ยเขาจะเริ่มหาเหยื่อยังไงบอกหนุ่มๆเอาไว้เลยนะคะ
ครับ
หนุ่มๆที่เป็นเป้าหมายเนี่ยจะเป็นพวกที่มีเครื่องประดับทองหยองติดตัวโทรศัพท์แพงๆแล้ว
รอด
อืม
อืม
ก็อยู่ในข่ายผู้ชายขี้หลี
รอดรอดหมดเลยโทรศัพท์ไม่มี
ใคร ใครเป็นผู้ชายขี้หลีเนี่ยพวกเนี้ยจะโดนแก๊งพวกเนี้ย
เฮ้ยเราเห็นคนแขวนพระเยอะเลยนะในห้องส่งเราเนี่ย
เออนะคะอ่าเขาก็เชื่อว่าจะเป็นแก๊งเดียวกับแก๊งดูดนมสลบพี่ต้น
อืม
อย่าไปดูดนมใครเขานะ
ทองไม่มีโทรศัพท์ไม่แพง
เออ
ไม่ขี้หลี
นม ยู เอช ทีนะถ้าจะ
เออ
แต่เดี๋ยวผมฝากพี่คนนั้นก็หน่อยได้ไหม
ดูดอ่ะ
ทำไม
ครับ
พี่ที่ภรรยาจะฆ่าตายอยู่ที่โรงพยาบาลอ่ะพี่ผมแนะนำง่ายๆนะ
คะ
พี่ต้องแกล้งปัญญาอ่อนมาอีกสามปีอ่ะพี่เชื่อผม
เออพี่ทำสลึมสลือต่อไปสิพูดจาวกวน
เออพี่ พี่ออกมาแล้วพี่ต้องบอกเออจำไม่ได้อะไร
พี่จำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
มันไม่ทันแล้วแหละไม่ทันแล้ว
คือ คือพี่ไม่ตายเพราะว่าพี่โดนมอมยาหรอกไอไออาเจียนเป็นเลือดเนี่ยอย่างมากเดี๋ยวพี่ก็หายเขาเรียกกระอักเลือด
คือ
เมียจะฆ่า
แต่พี่จะโดนส้นสูงเฉาะกระบาลเนี่ยชัดเจนมาก
จะตายเพราะเรื่องนี้แหละนะคะ
ครับ
อ่ะ
อืม
เนี่ยอุ้ยสองนาทีเอาไปพี่หน่อยนึงค่ะ
สองนาทีเรื่องนี้ได้ไหม หัวอกแม่นักศึกษานราธิวาส
เออเศร้าอ่ะเรื่องนี้
คือน้องสุทธิดาตั้งใจเนี่ยถูกยิง
อืม
วันนี้สื่อมวลชนคือกรุงเทพธุรกิจไปสัมภาษณ์แม่ แม่บอกว่าบอกตรงๆนะว่าทำใจไม่ได้เพราะพ่อน้องเนี่ยเพิ่งเสียไปเมื่อปีสี่เก้าพ่อน้องก็เป็นอสไง
อ
อืม
อาสารักษาดินืแดนถูกยิงเหมือนกันแม่บอกว่าแม่เนี่ยต้องแบกรับภาระลูกสองคนหลังจากพ่อเสียชีวิตก็เลยไปทำงานในตัวเมืองและย้ำลูกสาวซึ่งเรียนอยู่คณะวิทยาการจัดการสาขาการบัญชีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ว่าอย่ากลับบ้านบ่อย
ม ค่ะ อืม
มันไม่ปลอดภัยอยู่ที่หอพักนั่นแหละแต่ว่าวันที่สามเนี่ยเป็นวันเปิดภาคเรียนไงน้องเลยกลับไปที่บ้านเพื่อจะเก็บของเอามาไว้ที่หอพัก
ค่ะ
ระหว่างกลับจากบ้านจะมาหอพักเนี่ยก็ขับรถมาโดยเธอซ้อนท้ายนะขับรถมากับเพื่อนๆเนี่ยนะครับสองคันปรากฏว่ามีคนร้ายสองคนสวมหมวกกันน็อกทั้งคู่ขี่รถตามประกบมาไม่พูดอะไรเลยหันปากกระบอกปืนมาทางน้องสุธิดาแล้วลั่นไก ด้วยความตกใจเพื่อนก็เลยเร่งเครื่องจนกระทั่งมันหลุดออกมาจากที่เกิดเหตุและไปถึงร้านขายของชำซึ่งมีสภาพเป็นชุมชนพอสมควรเนี่ยพอดีกับมีทหารนอกเครื่องแบบชรบและชาวบ้านนั่งกันอยู่เลยสามารถนำตัวน้องสุทธิดาส่งโรงพยาบาลได้แม่เนี่ยก็มาเฝ้าดูอาการของน้องด้วยความเจ็บปวดหัวใจบอกว่าไม่อยากจะเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับครอบครัวของตัวเองอีกตอนพ่อตายจนบัดนี้ก็ยังหาตัวผู้กระทำผิดไม่ได้ไม่รู้จะพูดอย่างไรพูดไม่ออก
อืมค่ะก็น้องก็เสียชีวิตแล้ว
ครับ
นะคะก็เหตุการณ์ในพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทางโฆษกกอรมนเองก็บอกว่าจะพยายามนะคะที่จะนำตัวผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยเอามาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมให้ได้ไม่ใช่แต่เฉพาะคดีของน้องแต่เพียงคนเดียวแต่ว่าอีกหลายคดีทีเดียวค่ะที่เกิดเหตุการณ์เป็นรายวันอย่างเช่นวันนี้ก็เกิดเหตุการณ์ที่
ครับ
สุไหงปาดีนะคะที่ตำบลโต๊ะเด็งค่ะมีการลอบวางระเบิดที่สำนักงานอบต.โต๊ะเด็งนะคะแต่ว่าโชคดีที่มีคนมาพบแล้วก็เจ้าหน้าที่นั้นเก็บกู้เอาไว้ได้ทันนะคะนี่ก็เป็นเหตุการณ์วันนี้
แล้วไปยิงน้องเขาทำไมน้องเขามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเขาคือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เล่าเรียนหนังสือจะเติบโตมาจะดูแลครอบครัวมีความฝันของตัวเองไปยิงเขาแล้วคุณได้อะไรอ่ะ
คือ อืมได้แบ่งแยกดินแดนเหรอได้เอกราชที่อยากได้เหรอ
ฮะ สถานการณ์มันเป็นประโยชน์อะไรกับคุณ
ไอ้พวก ใจ
อืมถ้าเป็นลูกสาวคุณคุณจะเจ็บปวดแค่ไหน
ผิดมนุษย์ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครเลวผิดมนุษย์
อืม
อืม
ปิดท้ายนะครับนิทรรศการพรมเปอร์เซีย สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านเนี่ยเขาจะเอาพรมซึ่งประเทศเขาถือว่าสุดยอดแห่งการทอพรม
ผมเปอร์เซีย
จะเอาพรมทั้งสมัยใหม่แล้วก็พรมสมัยโบราณเอามาจัดแสดงวันเดียวเท่านั้นนะครับเขาบอกว่าจะคัดชิ้นที่ล้ำค่าสุดๆเลยมาจัดแสดงที่ ที่ไหนวะ
เฮ้ย
<laughs> ที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัล ห้องแพลตินัมหนึ่งสอง
อ๋อ อืม
เมื่อกี้โทรไปถามแล้วว่าตกลงแสดงวันเดียวเหรอเขาแสดงวันเดียวแปดพฤศจิกายนนี้เก้าโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
วันเสาร์
คือเปอร์เซียเนี่ยสุดยอดแห่งการออกแบบพรม
ค่ะ
สวยงามมาตั้งแต่บ้านเราก็สมัยอยุธยานะครับ
ฮะ
ค่ะ
ลองแวะไปดูกันนะครับ
ปิดท้ายของคลิปในวันนี้ฝากไว้สำหรับใครที่ชอบเสียวแต่ไม่ต้องเสี่ยงเหมือนพ่อหนุ่มเมืองชนเมื่อสักครู่นะคะแต่ว่าอันนี้ไปที่จีนค่ะไปดูกีฬาไม่เขาเรียกว่าเป็นการดิ่งพระสุธา
แก๊งเมืองชน <laughs>
ใช้ wingsuit jumper เป็นชุดนะคะเป็นชุดที่มีปีกเหมือนกับนกแล้วก็กระโดดลงจากหน้าผาไปดูกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้เราสามคนลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ